กฎกติกาของสุภาพบุรุษในวงการนักฆ่า สิ่งที่ทำจนชิน ได้ยินข่าวสงครามแล้วถามว่าทำไม ยู เอ็น ไม่ทำอะไร หรือทำไมยิงโรงพยาบาล ประเด็นที่น่าสงสัย เราเคยสงสัยไหมครับว่า ในกิจกรรมที่ป่าเถื่อนที่สุดของมนุษยชาติอย่างการทำสงครามทำไมเราถึงพยายามจะยัดเยียดความเป็นผู้ดีลงไปในนั้น การฆ่ากันมีกฎด้วยเหรอ ต้องฆ่าท่าไหนถึงจะไม่ผิดกฎหมาย แล้วเพื่อนบ้านตัวแสบของเราอย่างกัมพูชา ในวันที่ปะทะกันเปรี้ยงปร้าง เขาเล่นตามกติกา หรือเขาฉีกตำราทิ้งกันแน่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศที่ชวนขบคิดเรื่องความเป็นความตายและความย้อนแย้งของมนุษย์ วันนี้เราจะมากางตำราที่ชื่อว่า สนธิสัญญาเจนีวากันครับ ตำราเล่มนี้เปรียบเสมือนคู่มือมารยาทในการฆ่าที่ทั่วโลกเขาตกลงกัน